สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่าโปรแกรม Nox App Player นะครับ เริ่มแรกให้เราโหลดโปรแกรม Nox ขึ้นมาก่อน ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ที่ในเมนูดาวน์โหลดของแฟนเพจ GIBOT Channel นะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อย จะได้ไฟล์ที่ชื่อว่า Nox กับไฟล์ Multi Drive สอง อัน ให้เราเข้ามาที่ Multi Drive เลยครับ จากนั้นให้สร้าง Emulator ขึ้นมา เนี่ย รอเนี่ยครับ add เลย อันนี้กรณีหมายถึงการใช้งานครั้งแรกนะครับ ซึ่งถ้าบางคนใช้งาน Nox เป็นประจำก็จะเข้าใจตรงอันนี้ดีก็คือข้ามไปเลย อันนี้คือเป็น Multi Drive ก็คือเพื่อนๆสามารถเปิดโปรแกรม Nox ขึ้นมาหลายๆจอได้ ซึ่งทำให้เราสามารถเล่นหลายๆเกมได้พร้อมกัน หรือว่าก็เล่นเกมเดียว แล้วก็หลายๆ ไอ ดี ได้สำหรับเกมมือถือนะครับ อ่า ทีนี้เราจะมาสอนการตั้งค่าของเกมแต่ละเกมว่าบอทของเราเนี่ยใช้กับหน้าจอแบบไหน ก่อนที่จะเข้านะครับให้คลิกที่เฟืองตรงนี้นะครับ มันจะเป็น System Setting ให้เรามาตั้งค่าตามนี้นะครับ อันนี้ให้เปลี่ยนเป็นให้เป็น low เหมือนเดิมนะ แล้วก็ Startup เนี่ยเป็น Custom แล้วก็ใส่ตามนี้นะครับ แปดร้อย กับ ห้าร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ เป็น สองร้อยห้าสิบ Speed Mode DirectX จากนั้นกด Save Change อ่ะ เรียบร้อย ก็ปิด แล้วก็ขั้นตอนที่สองก็คือ เปลี่ยนชื่อตรงนี้ ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเป็นเกมที่เราต้องการใช้บอทของทางเพจเนี่ย ต้องเปลี่ยนชื่อตรงนี้ทุกครั้งนะครับ เป็น Nox App Player แบบนี้ครับผม แล้วก็กด นี่กด Start ได้เลย นี่จะได้เป็นอย่างนี้ ก็เสร็จแล้ว ส่วนถ้าใครที่ไม่เคยใช้ Nox แล้ว ต้องเช็คตรงด้านบนด้วยนะครับ ว่ามันจะมีเครื่องหมายตกใจอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ถ้าหากว่ามีก็ทำตามคำแนะนำของมันเลย ซึ่งก็อาจจะต้องปรับคุณภาพกราฟิกสำหรับคนที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA หรือว่าเอ่อเปิด เปิดอะไรวะ สักอย่างนี่แหละ Visual อะไรนี่แหละ ถ้าใครขึ้นก็ลองทำตามมันดู หรือถ้าใครสงสัยก็โพสต์ถามได้ว่าไม่สามารถใช้บอทของเกมไหนๆได้นะครับ อ่า ขอจบคลิปการใช้งาน Nox เพียงเท่านี้นะครับ